ต่อไปใครจะขายอีกบ้างครับ
ผมเอง แอปเปิล5
ผมไม่เชื่อคุณ ผมขอตรวจแล้วกัน
เดี๋ยวนี้เขาไม่ตรวจกันแล้วนะ การค้าเสรีนะ
คืออะไรวะ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังไปดูกัน Free Trade หรือว่าการค้าเสรีนะคะ คือการที่ประเทศต่างๆทำข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกัน โดยการลดข้อจำกัดต่างๆ ค่ะ ตัวอย่างเช่น ลดภาษีนำเข้าและข้อกฎเกณฑ์ที่ซับซ้อนต่างๆ ค่ะ สมมติว่าดอลลี่เป็นประเทศไทย ครีมเป็นประเทศจีน และเป็นประเทศอเมริกาค่ะ
ไทยทำการค้าเสรีกับจีน โดยที่ไทยขายสินค้าชิ้นนั้นกับจีนในราคา 5 เหรียญครับ และจีนก็ขายสินค้าชิ้นนั้นกับไทยในราคา 5 เหรียญ แต่ถ้าหากประเทศไหนที่ไม่ได้ทำการค้าเสรีกันนะครับ สินค้าชิ้นเดิมจาก 5 เหรียญจะกลายเป็น 10 เหรียญ จีนจะขายสินค้าให้กับอเมริกาในราคา 10 เหรียญ โดยที่อเมริกาก็จะขายสินค้าชิ้นนั้นให้กับจีนในราคา 10 เหรียญเหมือนกันครับ และภาษีพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของประเทศนั้นๆด้วยครับ
ผู้ประกอบการจะสามารถจัดจำหน่ายสินค้าได้อย่างหลากหลายทำให้ผู้บริโภคมีตัวเลือกในการเลือกซื้อสินค้าค่ะ และทำให้ผู้ประกอบการมีกำไรที่มากขึ้นค่ะ
ข้อแรกเลยครับ ผู้ประกอบการในประเทศโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายเล็กๆ อาจจะแข่งขันไม่ไหวเพราะสินค้าที่นำเข้ามีคุณภาพสูงและราคาถูกกว่า ต่อมานะครับ ข้อที่2ครับประเทศไทยอาจจะพึ่งพาเทคโนโลยีและสินค้าภายนอกมากเกินไปครับ การค้าเสรีมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ เพราะฉะนั้นมันเปรียบเสมือนดาบสองคมเลยครับ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว งั้นผมไม่ตรวจก็ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ทำการค้าเสรีด้วยกันครับ
ทุกคนรู้จักการค้าเสรีกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ งั้นต่อไปเรามาทำความรู้จักสมาชิกในกลุ่มกันเถอะค่ะ
ชัดครับ นายชัชวาลทองหล่อครับ
ดอลลี่ครับ นายทรัพย์ไพศาล ทองแป้น
บิ๊ดครับ นายพีรพัฒน์ ธัญญภักดิ์
ครีมค่ะ นางสาวทิพหทัย ผาผ่อง
และลูบี้ค่ะ นางสาวไพวลัยบุญนามค่ะ ขอบคุณค่ะ